ปรับแพ้ใครจะประท้วงเดี๋ยวมาประท้วงกับพี่เนาะดูลูกเรือด้วยเนาะตอนนี้มีใครแปลกปลอมมาไหมนะถ้าจะประท้วงประท้วงตอนนี้เลยนะครับ อ่า ระยะประมาณสองร้อยกว่าเมตรเนาะโอ้สวยงามสวยงาม สวยงามมากครับ แม่นนทรีก็ขึ้นมาเอาไหมนี่ก็จะจริงใช่หรือมั้งเนี่ย <laughs> สวยงามครับขึ้นมา ธิดาเทพเจริญสิทธิ์ก็ขึ้นมาธิดาขึ้นมาอีก ธิดาเทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมา ธิดาเทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแม่นนทรีนิ่งไว้ครับธิดาขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ขึ้นมาอีกครับ ขึ้นมา นวลศรีขึ้นมานิ่งครับนิ่ง เรือมันพุ่งกว่ากันนะ ฮะ
แกบอกเขาว่าเรือกำลังจะทำใหม่แต่เด็กอยากเล่น
ของอะไรเรือ
เรือเขาจะทำใหม่แต่เด็กอยาก เขาก็เลยเอาลำเก่า เรือลำเก่า